สัตหีบในยามเช้า 6 โมงเช้าและ บริเวณของเขาหมอนรีสอร์ทนะครับ
เรามีมือถือเปล่า มีมือถือเปล่า ยืมหน่อยดิ อยู่ในรถเหรอ
ที่มุมไกลสุดนู่นก็คือทะเลสัตหีบนะฮะเป็นท่าเรือของ ทหารเรือ นะ
อ่ะใส่ท้ายถูกข้าง มันปวดขา ปวดขาก็ลุกวิ่งขึ้นวิ่งลงมากเมื่อวานนี้ไงแม่บอกแล้วค่อยๆเดิน
ก็มีข้าวต้ม กินกันนะฮะ ถึงแล้วนะครับ เราจะมาชมเรือ
ไททานิค
ไททานิกอะไรจักรีนฤเบศรใช่ไหม เนี่ยเราเจอชื่อเราเจอป้ายละ เรือจักรีนฤเบศรนะฮะ เป็นเรือที่จอดอยู่ตรงท่าเรือ ราชนาวีสัตหีบนะครับ
แล้วก็ตัวที่เดินขึ้นมา
เราจะมีไกด์ซึ่งเป็นทหาร
เรียก aircraft
เรือคอย
คือตัวนี้
บรรยายให้ฟัง
ที่เป็นลิฟต์ยก
ผมนาวา pomjubchai ลีลาสวัสดิ์นะครับในนามของกองทัพเรือก็ขอต้อนรับ คณะ เพาะช่างและครอบครัวทุกท่านนะครับที่ได้กรุณามาเยี่ยมชมเรือนะครับเพราะเรือนี้ก็จัดซื้อมาโดยภาษีของพวกท่านนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากองทัพเรือได้ใช้ อย่างสมประโยชน์จริงๆนะครับต่อไปเชิญชม
สมัยสาวๆมันกระโดดลอยกว่านี้นี้มันแค่ขากขาไปหน่อย
ท่านผู้ชมอ่าวรอบๆนะฮะ
อ่าวอะไรเอ่ย
คณะของเรา
อ่าวอะไรอ่าวอะไร
อ่าวไทยฮะ
อ่า
อ่าวสัตหีบ อ่าวสัตหีบโดยคณะของคณะเพาะช่างทั้งหมดฮะโดยความเอื้อเฟื้อของท่านอะไรนะ พันเอกพิเศษ นาวาเอกยุทธชัย ยุทธชัย ลาสวัสดิ์ ลาสวัสดิ์ครับ
อ๋อครับครับครับ ขึ้นเรือกันไปนะฮะ เราจะไป แล่นรอบๆอ่าว สัตหีบกันนะครับ